สวัสดีครับ หลวงกิจ Channel วันหลวงกิจ Channel มาแล้วครับ เอาบ้านมาฝากอีกแล้วครับเปิดทางเลือกในการซื้อบ้านนะครับ วันนี้มาอยู่โครงการของ อ่า ลุงนัทครับ ลุงนัททำเสร็จไหมแล้วนี่เสร็จแล้วครับหลังนี้เสร็จแล้ว หากคนไหนสนใจนะครับโทรมาเลยครับ บอกว่าดูมาจากกิตติเดี๋ยวลุงนัทลดให้อีกครับ หลังนี้หน้ากว้างเนี่ยเจ็ดเมตรนะครับลึกหก ก็แบ่งเป็นระเบียงแบ่งเป็นห้องรับแขกแบ่งห้องนอนแล้วก็มีห้องครัวห้องน้ำนะครับ ตอบโจทย์ลูกค้าครับมีหลังคาหลบด้วยครับ นะทรงจั่วแบบประยุกต์หลังคาหลบอ่าขวาเนี่ยตีแนวนอนนะครับ ตีแนวนอน นี่ฮะท่านผู้ชมด้านหลัง นี่ฮะ นี่ นี่ฮะด้านหลังครับ ครับผม นะบ้านลุงนัทครับไม่ต้องพูดมากเยอะๆสวยงามครับหลังคารวมทั้งกระเบื้องด้วยยื่นประมาณเจ็ดสิบห้านะครับ ผิดพลาดประการใดขอโทษนะครับประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าตรงนี้ครับหลังคาหลบนะฮะ บ้านลุงนัทครับหน้าต่างทรงยาวเล่นด้วยกระจกบันไดเนี่ยมีตัวกันน้องหมาด้วยบันไดกันหมา กันแมวไม่ได้นะครับนี่ระเบียงนะครับสามเมตรห้าสิบคูณสาม นะครับตรงนี้ก็ กว้างขวางครับพื้นที่ใช้สอยเยอะครับ เดี๋ยวลุงนัทเดินไฟให้ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวก็ใส่หัวไฟให้ตอนนี้ทำยังไม่เสร็จแค่นั้นเองครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใส่หัวไฟก็เสร็จแล้วครับ มานั่งแนววินเทจนะมีของวางอยู่เกะกะนิดหน่อย นะครับป้อยสายไฟเดี๋ยวก็กำลังทำอยู่ครับ คนไหนอยากได้บ้านแบบไม่ต้องรอคิวก็เนี่ยหลังนี้ครับอ่า อ่านี่คือห้องรับแขกนะครับแต่ว่าเราไปดูห้องนอนดีกว่าเขาทำเหมือนกันเลยครับ กุญแจไม่รู้อยู่ไหนหาไม่เจอ <laughs> อ่ะหนึ่งห้องรับแขกแล้วก็หนึ่งระเบียงครับนี่ห้องครัวครับ นะฮะนี่ห้องครัว นะครับตรงนี้ก็เป็นห้องครัวน้อยครับตัดไปประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบก็จะเหลือตรงนี้ อ่า สองเมตร กว่าๆครับนะไม่รู้เขาแบ่งยังไงตัดไปเมตรห้าสิบสินะครับก็ตรงนี้ สามเมตรห้าสิบตัดไปก็ตรงเหลือตรงนี้ก็สองเมตรห้าสิบ นะฮะสองเมตรห้าสิบตัดออกน้ำไปเมตรห้าสิบนะครับจะเหลือสองเมตรห้าสิบตรงนี้นะฮะ คูณสามนะฮะอันนี้คือห้อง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 ครัวน้อย ห้องครัวน้อยเยอะนะฮะนี่ห้องน้ำเมตรห้าสิบเดี๋ยวหนึ่งกว้างลึกนี่สามเมตรนะครับนี่ โอเคนะครับ วันนี้หลวงกิจ Channel ชี้เป้าให้ลูกค้าซื้อบ้านครับนี่อันนี้ห้องนอนครับ ห้องนอนที่หนึ่งกับห้องรับแขกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะพื้นไม้ นะฮะห้องนอนที่หนึ่งห้องรับแขกที่หนึ่งกับห้องนอนที่สองเนี่ยเออห้องสองห้องนี้ เหมือนกันนะฮะแต่ผมเข้าไปไม่ได้เมื่อกี้ก็ล็อกกุญแจไว้ ฝ้าเพดานฝ้าหลุมนะครับแต่ว่าหัวหัวมุมตัดมาข้างใน ถ้าตัดออกมาตรงๆก็กลายเป็นแปดเหลี่ยม ฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมแต่นี่ไม่ใช่นะครับเล่นลูกเล่นอะไรมันสวยงาม โอเคนะครับวันนี้หลวงขีด Channel ขอบคุณที่ดูคลิปนะครับอ่ะอย่าลืมกดติดตามด้วยเดี๋ยวเอามาฝากหลังต่อไปครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูหลังนู้นนะครับดูหลังนี้นะครับราคาเหมือนกันครับใต้คลิปครับสวัสดีครับ